สวัสดีครับ วันนี้เฟยจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ เริ่มกันเลยครับ ใส่เกลือต้มเส้น ต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente ครับ จะฟินสุด มาขยับแขนใช้ skill มีด ซอยกระเทียมครับ พาสลีย์ครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องนะ น้องเบคอนจุกจุกซอสคาโบนาร่าครับจะทำให้คล้ายสูตรอิตาเลียนที่สุด ใช้ไข่สองฟอง ไข่แดงหนึ่งฟอง ผงชีสครับใส่เยอะๆเลย ปรุงด้วยพริกไทยดำ เกลือ พาสลีย์สูตรอิตาลีจริงๆ เขาไม่ใส่ครีมกันเลยครับ แต่ว่าเราคนไทยครับ ต้องใส่ซะหน่อยไม่งั้นไม่ฟินครับ เอาเบคอนไปเจียวให้กรอบนะครับผัดกันเลยครับ กระเทียมเบคอนใส่เส้น ปิดแก๊ส แล้วก็เทซอสคาโบนาร่าคลุกให้เข้ากันก็เสร็จแล้วครับ ชีสพาเมซานยิ่งเยอะยิ่งฟินครับ โรยพาสลีย์ ไข่แดงอีกฟองครับ ฟินสุดเสร็จเรียบร้อย ตอกไข่แดงอื้อฟินสุดๆ ยังรู้สึกฟินไม่พอครับ ขอพาเมซานเพิ่มอีกหน่อย แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากฟินกับอาหารแล้วยังฟินต่อกับ Lazada แค่ follow ก็ฟินกับคอนเทนต์สนุกๆหลากหลาย มา follow กันนะครับ